Dark mood leading for a phoenix. Fuck these nuts, free sluts, tricker with the overtone. Fuck it, don't believe us. Can't be the best if you love what I'm saying. Get nuts, get rough, get the fuck off the stage.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซิร์ฟใหม่ครับ WarZ Gear นะครับผม ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ ให้ทุกคนก็มาเล่นกัน เป็นเซิร์ฟ PVP ผสมฟาร์มนะครับ ก็ตัวละครนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วนะครับ ก็มีตามนี้ครับ ตัวละคร นี่เลยครับ ก็แบบเซิร์ฟทั่วไปมีหมดครับ นี่ครับไอ้มืด มาวิน เมซี่ แล้วก็ตัวใหม่โคอี้ครับ ก็ซื้อได้มาถึงเขาก็แจก GC ประมาณ 20,000 เท่าไหร่นะครับ ผมว่าขออภัยที่ลืมนะครับ GC ครับซื้อได้เลยเข้ามา แต่ผมไม่มั่นใจว่าวิ่งเร็วไหมครับ ก็เข้ามา skill ก็เต็มเลย เรียบร้อย ก็พอเปิดครั้งละแจก C Max ไว้เตรียมสำหรับคนฟาร์มอันนี้ผมฟาร์มมาก่อนแล้วของพวกนี้ ก็แจกโล่แจกยาไว้ด้วย ก็ตามนี้ครับ ร้านขายของก็ราคาตามนี้ครับ ยิงบอสมาผมว่ายิงมาเมื่อกี้ก็เหมือนตังดอลลาร์เข้าตัวเองนะครับ ไม่ต้องเก็บมันจะเข้าตัวเลย ก็ปืนก็ตามนี้ครับผม พวก snipe ก็ฟาร์มเอาอะไรอย่างนี้ครับ กล่องก็มีให้เปิดแต่จะมีเฉพาะแบบเติมกิจกรรมอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับราคาตามนี้ครับผม ตามนี้เลย ของหาง่ายมาก ครับ ราคาพวกแม็กต่างๆ นี่อาวุธประชิดมีดนะครับผม เกาะตามนี้เลยเป็นดอลลาร์พวกนี้เคนไนท์อะไรอย่างนี้ ที่นี้ก็ฟาร์มเอาครับ อาหาร ยา ตามนี้เลย เรียบร้อย ก็มีครบทั่วไปนะครับ option ก็นี่ครับ เพิ่ม FPS นะครับ อันนี้เพิ่ม FPS Fast Load ครับผม Fast Load ปิดหญ้า โชว์ FPS ในเซิร์ฟ ตามนี้ครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดู safe zone นะครับผม safe zone นี่ครับ safe zone ก็ตามนี้เลยครับ สวยมาก ครับคอมไม่ต้องแรงก็เล่นได้ครับ สวยครับเซิร์ฟเพิ่งเปิดครับ ทุกคนก็คงตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มมัน นี่เต้นก็ได้นะครับ กดตรง numpad เลข1ครับ นี่ 2 3 ทำได้หมด อย่าง เดี๋ยวจะไปฟาร์มบอสกันครับ เดี๋ยวตัดคลิปไปเลย นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาฟาร์มนะครับ map ก็ สวย สวยใช้ได้เลยครับ ปรับภาพ สวยงามไม่ lag ด้วยครับ ลื่น กด I เดินได้นะครับ ได้หมด กด M ด้วยก็ได้ ก็แผนที่ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลย สีชมพูคือบอสเกิด สีเขียวคือรถก็เกิดเท่านั้น ดูแล้วรถเซิร์ฟนี้เสกรถไม่ได้ แบบหนึ่งก็แบบตามเมืองก็จะมีบอส2ตัวครับ ตัวสีแดงกับพี่บี้ตัวขาวโดเรมอนนะครับผม ก็เดี๋ยวจะฟาร์มให้ดูแล้วนะครับว่าของ drop เยอะยังไงแค่ไหน เดี๋ยวซื้อแม็กก่อน นี่ครับ เปิด night ก็เป็นสีเขียวนะครับผม นี่บอส2ตัว วิ่งมาแล้วครับ นักวิ่งมาราธอน ผมว่าลองยิงผีมาก็ได้ DX อยู่นะ ก็โอเคนะครับ ไม่ต้องเติมก็กดได้ เดี๋ยวเราลองยิงตัวขาวก่อนเลย ตัวนี้ก็ drop ของตามนี้ครับผม แล้วก็ตัวชมพูต่อเลย ดูแล้วตัวชมพูก็ drop ของเยอะกว่าตัวธรรมดานะครับ ก็เนี่ยครับผมของตามนี้เลย ก็ได้ของมาเยอะแล้วครับ ฟาร์มง่ายสะดวกสบายเซิร์ฟก็ลื่น ก็ชวนเพื่อนๆมาเล่นได้ครับ คลิปนี้ผมว่าโปรโมทให้เซิร์ฟเลยครับ ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ